ดับเบิ้ล เอส คอฟฟี่ คอลลาเจนคูณ 3
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาลองกาแฟตัวใหม่ของ Pananchita กันนะคะ กาแฟตัวนี้พิเศษยังไงคะ
กาแฟตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือมีคอลลาเจนถึง 3 ตัวเลยค่ะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาแซลมอนนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะคอลลาเจนไดเปปไทด์และตัวสุดท้ายนะตัวที่ 3 คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ
กาแฟเรานะคะทำจากอาราบิก้าแท้นะคะครีมเทียมทำจากถั่วเหลืองค่ะไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าใน1ซองนะคะมี 60 แคลเท่านั้นค่ะ
และตัวนี้นะคะเขายังมีอะโวคาโดด้วยนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบชอบมากๆเลยก็คือมีโกจิเบอร์รี่ค่ะ เขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มความสวยให้กับเรานะคะ นั่นก็คือโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ
โอ้ยมีตัวนี้ด้วยชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
ในคอลลาเจนนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวผมเล็บของเรานะคะ แข็งแรงมากขึ้น และยังช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อเอ็นต่างๆด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะ เมื่อได้1แก้วแล้วเรามาลองชิมกันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่าชนแก้วค่ะ
ชนแก้วค่ะ กลิ่นหอมมาก หลังจากที่ได้ลองทานกาแฟ ดับเบิ้ล เอส คอฟฟี่ สูตรใหม่ของ Pananchita แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าบีคงต้องยกกาแฟแก้วนี้เป็นกาแฟแก้วโปรดของบีแล้วค่ะ 1 กล่องนะคะ เขาบรรจุ 10 ซอง ราคาเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะ แต่อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหากาแฟดีๆ สักแก้วหนึ่งนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายแบบนี้นะคะ ช่วยดูแลเรื่องผิว ช่วยดูแลเรื่องกระดูก ช่วยดูแลเรื่องรูปร่าง ช่วยเบิร์นด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ กาแฟสูตรใหม่ ดับเบิ้ล เอส คอฟฟี่ ของ Pananchita คอลลาเจนคูณ 3 ค่ะ